ก็คือวันนี้นะครับผมเราจะพาเบารุ่นของเรานั่นเองนะครับผมไปโรงเรียนหรือวิทยาการอาชีพของเรานั่นเองนะทุกคนนะว่าตอนนี้มาสายๆหน่อยนะทุกคนก็อย่าแบบเด็กๆน้องๆหนูๆก็อย่าไปหาทำตามนะทุกคนนะเฮ็ดผู้สาวเวสป้าสีส้มนี่แหละ ให้หมดเลยอาจารย์กูเลยสัส โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็คือพวกผมฟลุ๊คซิ่งนะครับผม ก็คือวันนี้นะครับผมเราจะพาเบารุ่นของเรานั่นเองนะครับผมไปโรงเรียนหรือวิทยาการอาชีพของเรานั่นเองนะทุกคนนะก็คือแบบว่าตอนนี้มาสายๆหน่อยนะทุกคนก็อย่าแบบเด็กๆน้องๆหนูๆก็อย่าไปหาทำตามนะทุกคนนะว่าแบบว่ามาโรงเรียนสายอะไรอย่างนี้อ่ะพอดีว่าแบบผมปลดล็อก skill ทองกันมาสายโรงเรียนเป็นคนแรกนะทุกคนนะแบบว่าอย่างไงอะ แบบมาสายอันดับต้นๆของโรงเรียนนะทุกคนนะไม่มีใครสายเลยนะกูแล้วละมั้งไอสัตว์ตอนนี้น่าจะประมาณ 8:30 นแล้วละมั้งเกือบ9 โมงแล้วมั้งทุกคนนะอีกครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ก็คือแบบว่าก็ เลทๆนิดนึงตอนแรกก็จะว่าแบบว่ามาเช้าๆหน่อยก็แบบว่าคิดไปคิดมาก็ ไอ้เหี้ยไม่สายดีกว่าไอ้สัตว์อย่างน้อยก็แบบว่าขี้เกียจเข้าแถวอะแต่น่าจะได้แก้แถวอยู่นะทุกคนนะโอ้ยเค เอาว่ะโอ้ได้447โอเวสป้ากันสีส้ม เวทผู้สาวเวทป้าสีส้มนี่แหละ จะเทียบติดหรือเปล่าอ่ะ ให้เหมือนรถอาจารย์กูเลยสัส <laughs> คือแบบว่าไม่แนะนำให้มาโรงเรียนสายนะทุกคนนะแบบพี่ปลดล็อก skill ทองนะพี่ก็เลยมาได้นะทุกคนนะ แต่ตอนนี้มันติดไฟแดงนานอยู่นะทุกคนตอนไฟแดงตรงนี้จำไม่ผิดน่าจะประมาณ129 วินะทุกคน นานพอสมควร นั่นแหละ รอไฟแดงก่อนละกัน โอ้โห โคตรสุดเลยเฮีย มันทำได้ไงวะเฮียโหลดต่ำมาตั้งแต่ยังเล็ก สุดยอดเลยทุกคน กูเจออะไรที่ไม่คาดคิดอีกแล้วไปกันเลย ก็คือแบบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะทุกคนนะแบบ สุดท้ายของสัปดาห์นั่นแหละวันศุกร์นั่นแหละเราก็เลยแบบว่า เลทๆหน่อยละกันจริงๆว่าจะไม่มาเลยกลัวแบบติดขอรอนะทุกคนนะโอ้เดี๋ยวเวทป้าแรงมากเลยนะนี่ <laughs> คือขี่แรงได้วะเฮ้ยเวทป้าขี่แรงได้ละเฮ้ยเอาว่ะเจ็ดเคผู้สาวเวทป้าวะ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะทุกคนสุดสัปดาห์ ก็เลยแบบว่าว่าจะมาสายๆหน่อยตอนแรกว่าจะไม่มาแหละว่าจะหยุดไปเลยก็แบบว่า นั่นแหละก็มาดีกว่าไอ้เหี้ยไม่มาแล้วจะแบบว่าเขาเรียกอะไรทุกคนเคยแบบว่าไม่มาโรงเรียนแล้วเพื่อนเรียนกันไหมทุกคนมันจะแบบความรู้สึกแบบว่าไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ไปวะอะไรประมาณนี้เฮ้ยอย่าออกมาเลยโอ้ย้อนสอนไอ้เหี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยพวกย้อนสอน เย็ดเคเอาว่ะ ทำได้ยังไงวะไอ้กูก็งงเหมือนกันมันไม่ขูดบางคนไม่ขูดอะไรบ้างเหรอวะไอ้เหี้ยอันนี้ทีโอ้โหอยากเลี้ยวก็เลี้ยวเนาะ นี่แหละทุกคนมาเช้าๆของผมก็จะเจอแบบอารมณ์แบบนี้แหละทุกคนนะ นั่นแหละ แบบมีคนแบบว่าเขาเรียกอะไรอะแบบไม่ค่อยแบบนั่นเท่าไหร่ แบบไม่อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวเหมือนแบบในโลกนี้มีมึงคนเดียวอะไรประมาณนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกัน ลาถนนเลยวะโอ้น้ำเต็มเลย โอ้โหแต่คันนี้มันสุดจริงว่ะ ดูดิ ไม่ใช่หรอกแค่สุดอยู่ก็เท่อยู่ก็ที่หนึ่งอ่ะแต่แบบพูดในนามแบบพูดในนามเพื่อนนะก็ที่หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยแบบถ้าไม่ใช่เพื่อนก็จะขี่ในใหญ่จะเครือนะ ก็ไม่ได้เขาหรอกรถเราก็ไม่ได้สวยงามอะไรหรอกทุกคนก็ไม่ได้อย่าไปว่าคนอื่นนะทุกคนนะ นั่นแหละแต่จริงๆอ่ะคนลาวไอ้เหี้ย นั่นแหละโอ้เนี่ยไม่ค่อยชอบมองอะไรกันทุกคนเป็นไงกันวะคนแบบนี้ ไม่เข้าใจเลยเหี้ยขี่รถไม่เข้าใจเลยสัตว์เหมือนเมืองมีมึงคนเดียวในโลกไอ้เหี้ย ขอบ่นหน่อยไอ้สัตว์ แล้วขี่รถอะไรของเขาทุกคน นั่นแหละเช้าแบบนี้ก็น่าจะแบบปวดหัวหน่อยนะทุกคนนะ มาโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกแบบขี่รถอย่างเงี้ยนะทุกคนแต่เราก็อยากขี่ไวนะทุกคนนะ เขาบอกไว้เลย อยากขี่ไวมากนะในชุมชนเนี่ยในเนี่ยอยากขี่ไวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมานะทุกคนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยประจำนะทุกคนออกมาแบบโดยแบบไม่มองไม่เลยไม่รู้ว่ามีรถมาหรือเปล่านะก็เลยแบบออกตุ้มดีตุ้มห้าอยากจะออกก็ออกนะทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละประเภทนี้ พวกนี้ ก็ไม่ได้นั่นหรอกเราก็ขี่รถตามสไตล์เราแหละอยากชนก็ชน ไม่ได้อันนั้นหรอกก็แบบว่าอยากจะขอแบบอันนี้หน่อยแล้วกันขับรถให้มันดีๆหน่อยไอ้เหี้ย นึกว่ากูจะขี่รถไปโรงเรียนแล้วกูมาบ่นเรื่องไอ้ก็เลย เลื่อนเขาขี่รถชี้เลย อะไรคิดว่าน่าจะไม่มีทุกคนนะ พอดีแบบ มาสายนิดนึง ปลดล็อก skill ทองอะไรประมาณนี้นะ ถ้ายิ่งเงียบก็ขออภัยเลยนะครับผมพอดีตั้งใจขี่ตรงนี้มันขี่ยากขี่หาย เนี่ย ทำไมไม่ไปโอ้โธ่เอ้ย ไฟเขียวจนว่าแล้วผมก็ไม่ไปสักที แล้วตรงนี้เป็นหลุมนะขี่ระมัดระวังกันด้วย นี่นะ โคตรสั่นนะ บนล็อก skill ทองด้วยนะ มาโรงเรียนสาย อย่าไปหาทำตามเดี๋ยวมาโรงเรียนสายนี่ นี่ก็พี่ก็ว่าไม่สายหรอกผมว่าผมก็ไม่สายหรอกนั่นเห็นไหมยังมีคนไปอยู่ เยอะ เนี่ยไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดดูดิโคตรเท่ไอ้เหี้ยกูได้อยากจะแบบเอาหัวโขกพื้นไอ้เหี้ย ขี่รถสุดยอดมากเลยคนพวกนี้ โอเคจะถึงโรงเรียนแล้วนี่ทุกคน คลิปนี้มา โอ้โห เราจะพาเข้าไปโรงเรียนนะไม่รู้ว่าจะมีสาวมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากจะเปิดก็เปิดสุดยอดชิบหายเลยคนเรากูนับถือเลยเฮีย ตอนนี้น่าจะ เพื่อนๆน่าจะเข้าเรียนกันหมดแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะทุกคนนะ เชมาสายเฉยเลย ตอนแรกว่าจะไม่มาเลยมาเฉยเลยก็อย่าไปทำตามทุกคนนะก็มาให้มันเช้านะทุกคนนะเดี๋ยวต้องนักตีโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวไปหานั่นกัน เย้เจอสาวด้วยว่ะ เฮ้ยเจอสาวด้วย ไม่เข้าเรียนกันเหรอ มันก็มีสาวเยอะอยู่นะทุกคน ดูดิ ก็เต็มหมดอะโรงเรียนเราอะ ดูดิสาวอะ เข้าโรงเรียนกันหมดแล้วมั้ง โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมแบบไปแล้วออกมาโรงเรียนเฉยโคตรสาระและสาระชิบหายเลยเหี้ย